เบิ่งนกอินทรีบินครับ สองตัว สบายสบายแบบลูกอิสาน สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮานี่แหละครับ พี่น้อง นี่ครับ หลังจากฝนตกมาน้ำก็มีแน่ครับ นำไฮ่นา แต่ว่าก็บ่ทันได้หว่านข้าวนะครับ ครับ สิพาเอาเบิ่งทางนี้ครับ ว่ามันหยังครับ นี่ครับ เฮาสิไปเอาหญ้ามาปลูกเด้อครับ นี่ครับ เฮาเตรียมแปลงไว้จั่งซี้ครับ เดี๋ยวสิไปเอาหญ้ามาปลูกครับพี่น้อง ครับ เพราะว่ามันบ่พอนะครับ ทางนี้มันบ่พอกินครับ หลังจากที่เราเอามาปลูกเที่ยวก่อนครับ เราก็สิไปเอาท่อนพันธุ์มาลงอีกครับ เป็นหญ้าในนะครับ ครับพี่น้อง จะมาเบิ่งตอนปลูกนำกันครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็อยู่ฟาร์มหญ้า ฟาร์มงัวลิ้นงัวงาม บ้านสะพือครับ เฮามาซื้อแนวหญ้าเพิ่นครับ เป็นหญ้าในครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นหญ้าในนะครับ กำลังลำงามๆเลยครับ นี่ครับ เป็นหญ้าในครับ หญ้าเพิ่นมีแต่งามๆครับ กอใหญ่กอสูงก็มี ครับพี่น้อง เฮาก็สิมาเอาหญ้าอยู่ฟาร์มเก่านี่นะครับ ฟาร์มเจดินครับ สนใจพันธุ์หญ้าก็ติดต่อเพิ่นเข้ามาครับ หญ้าพันธุ์หญ้าลำแก่พอดีเลยครับ แก่เหมาะที่จะทำพันธุ์ หญ้าป่องยาวๆเลยครับ เป็นหญ้าในนะครับพี่น้อง นะครับ ลำแก่ดีขนาดครับ จะทำพันธุ์ให้ดี ครับพี่น้องหลังจากที่เราไปซื้อท่อนพันธุ์หญ้ามาครับนะครับ ได้ท่อนพันธุ์หญ้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ครับเดี๋ยวเอามา ลงแปลงที่เราเตรียมไว้นี่ครับนี่ครับ เราเตรียมดินได้เละ ให้มัน มีน้ำใบเรียบร้อยแบบนี้ครับปั้นใบ แล้วก็เอาท่อนพันธุ์หญ้าเข้ามา ได้ก่อนครับจังเหยียบลง นี่ครับ เราก็จะมาเอาลงแบบนี้เลยครับ เป็นพันธุ์หญ้าในครับ ครับพี่น้อง ก็จะมาหว่านลงก่อน แบบนี้นะครับ ครับพี่น้อง การปลูกหญ้าในของผมนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหลักตายตัวครับแล้วแต่ผู้ใด สิ พลิกแพลงปลูกแนวใดครับ แต่ของผมผมปลูกแบบนี้ครับ อันนี้เป็นซุ่มปลูกแล้วครับ ตัด ให้งัวไปนำนะครับฟังนี่ ครับปลูกที่ไว้เนี่ยครับจังหน่อย ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาโรยแล้วเฮาย่ำแล้ว เฮาก็เอาโรยทั่วแล้วเฮาก็ ย่ำลงครับ ให้มัน ทั่วไปเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ปลูกหญ้าในครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับ ประมาณเดือนหนึ่งมันสิ ซ้ำใดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ